สาวแล้วครับ คันนี้ครับเป็น CHEVROLET COLORADO นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งนะครับจากโคมเดิมฮาโลเจนนะครับเป็น projector BI-VOX 3.1 นะครับ ขนาด 3.2 นิ้วนะครับพร้อมวงแหวน double วงแหวน BM Style นะครับหลัก Quick Start 45 วัตต์ ไปตามครับ ชัดเจนนะครับเลนเคลียร์นะครับ projector ทุกตัวทางร้านนะครับเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวไปสูงครับ โอเคมาพร้อมกับ LED นะครับที่ไฟสูงนะครับ แสงรถนะครับ ชัดเจนนะครับสูงครับ ปล่อยครับ ผ่านตัวรถนะครับ สูงครับ โอเคสนใจงานดีๆเนี่ยนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับเน้นย้ำนะครับผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ โอ้ยครับผมครับ